อาหารจุลินทรีย์ที่ดีคืออะไรคะน้องลี่
ฟอสค่ะ
ใช่ FOS ฟรุกโตโอลิโกแซ็กคาไรด์เป็นพรีไบโอติกนะคะ เรียกว่าป้องกันท้องผูก แล้วก็เพิ่มมวลอุจจาระ แล้วก็ป้องกันท้องเสียจากการที่ใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วมีงานวิจัยนะคะ กว่า สองร้อย ฉบับที่ได้รับการยอมรับจากองค์การอาหารและยาของญี่ปุ่นสหรัฐและยุโรปนะคะ กว่า ยี่สิบ ปี ว่าทำให้เกิดการย่อยและเป็นกรดแลคติกนะคะ ทำให้ลำไส้มีภาวะเป็นกรดแล้วไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อโรคนะคะ ทีนี้ใน FOS เนี่ยฟรุกโตโอลิโกแซ็กคาไรด์เนี่ยเขาเป็นใยอาหารละลายน้ำ แต่จะไม่สามารถถูกย่อยด้วยเอนไซม์ในร่างกายของมนุษย์ จะจะถูกย่อยด้วยจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรานะคะ หนึ่งกรัมนะคะของ FOS เนี่ยจะเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีได้ หก เท่า วันนี้ fibRotic นะคะ หนึ่งซองมี หกพัน มิลลิกรัมนะคะ มี FOS หกพัน มิลลิกรัม ถ้าหารออกมาเป็นกรัมก็คือ หก กรัมนะคะ หก กรัมจะเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีได้เท่าไหร่คะ มีงานวิจัยว่านะคะเอ่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียมด้วย นั่นแสดงว่าลดภาวะกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะ สารบิวไทริก ซึ่งมีปริมาณที่สูงขึ้นแล้วทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งทางเดินอาหารด้วย น่าสนใจมากเลยน้องลี่ วันนี้เราดื่มเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วคะ
น่าสนใจ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ เนาะ
ยี่สิบสี่
ต่อเนื่องกันมาทุกวันเลยนะคะ ก็วันนี้ขออนุญาตแบ่งแบ่งดื่มกับน้องลี่ เพราะว่าเมื่อวานเป็นอาหารเป็นพิษนะคะ อืม
อร่อย
รู้สึกว่าลำไส้เราจะสบายขึ้นนะคะ ก็วันนี้เรามีอาหารจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ เพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ที่มาก แล้วก็มีการยอมรับแล้วว่าทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราดีขึ้นด้วย มาดื่มนะคะ แล้วก็ให้อาหารจุลินทรีย์ด้วยไฟโบติก
ไฟโบติก